น้องแพงจะหาจะหิวปลากับกุ้งเหรอคะ
อากาศก็
โอ้ปลากับกุ้งก็อยู่ที่โต๊ะไงล่ะคะ เดี๋ยวรอเล่นกับพี่มีน น้องแพงอย่าลงไปทะเลคนเดียวนะรอพี่มาด้วยก่อนนะคะ เอ๊ะอย่าวิ่งลงไปอย่าวิ่งลงไปคนเดียวขึ้นมา แพง
สวัสดีค่ะ เจออีกทีก็เล่นน้ำเลยเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดเจ้าหลาวที่จังหวัดจันทบุรี นะคะ เป็นร้านเอ่อบอกชื่อร้านเนาะ ร้าน น้ำใสรีสอร์ท ใช่น้ำใสรีสอร์ท
น้องแพงไอพี่มีนมาเล่นไอ้นี่กันนะ
อันนี้หนูไม่ได้ขุดเอานะหนูขุด
เหรอ น้องแพงมีสระว่ายน้ำส่วนตัวเหรอคะ น้องถามแม่ว่า แม่ กุ้งอยู่ไหนปูกุ้งอยู่ไหนปลาอยู่ไหน แม่เลยบอกว่าอยู่บนโต๊ะ จาดา น้องเป็นไรคะ สาวๆเล่นน้ำกันใหญ่เลย
แม่แม่จะเล่นน้ำไหม
เดี๋ยวดูก่อนค่ะพ่อแม่ก็ขี้เกียจแบบอาบน้ำ
เอา
โอ้น้องแพงชอบไหมคะ ชอบใจเหรอคะชอบใจมากไหมคะ นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ อุ้ย เอาลูกบอลเก็บลูกบอลมาค่ะ เก็บลูกบอลมาค่ะน้องแพง เก็บลูกบอลมาค่ะเร็วๆน้องแพง เพื่อนเก็บให้ละ <laughs> อ่ะเก็บเร็วเก็บมาเก็บลูกบอลมาค่ะ น้องแพงน้องแพงจะทำอะไรให้คุณแม่ดูคะ เราจะทำอะไรคะ วันนี้ครึ้มๆหน่อยเหมือนฝนกำลังจะตกเนาะ น้องแพงอย่าไปลึกมากลูกคลื่นมันเริ่มจะใหญ่แล้ว
พ่อเต่ามาแล้วค่ะ
อันนี้คือน้องแพงอันนั้นคือพี่มีน น้องแพงกำลังจะทำอะไรคะ ฮะขุดดินถมเหรอคะ
ดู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 
ทำอะไรนะคะ
ดูดู
ทำอะไรนะ ฮะ
เอามันเอาขึ้นเอามันขึ้นมาก่อนไปนู่น
หาดเจ้าหลาวนะคะ เจ๊เพงลูกบอลไปโน่นแล้ว ลูกบอลขึ้นฝั่งไปแล้ว เดี๋ยวแม่จะเตะลูกบอลไปให้นะคะว้ายเจ๊เพงทำอะไรคะ <laughs> เจ๊เพง ทำอะไรคะอุ้ยตายเจ๊เพงเจ๊เพงนอนหลับแล้วเหรอคะทุกคนเจ๊เพงนอนหลับแล้ว <laughs> เจ๊เพงหิวน้ำไหมคะไปกินน้ำก่อนไหมกินน้ำกับคุณพ่อก่อนไหม อุ้ยเดี๋ยวน้ำเข้าหูลูกเดี๋ยวน้ำเข้าหู เจ๊เพง น้ำจะเข้าหู ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาหรอก เจ๊ทำอะไรคะ โอเค คลิปนี้เราก็จะลากันด้วยภาพการเล่นน้ำบรรยากาศอัน สนุกสนานของเจ๊เพง bye bye ก่อนเร็วเจ๊เพง bye bye ก่อน